งเย้ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
คนต่อไปครับคนที่2ครับเป็นอีกหนึ่งนักแข่งจากทีม AC autogaz นะครับหนุ่มหล่อคนนี้แน่นอนเป็นของรางวัลสำหรับใครก็ตามที่ส่ง SMS มาโดนใจเราที่สุด
ถ้าเป็นผู้ชาย
ถ้าเป็นผู้ชาย ไม่ใช่แหมพี่ไอก็นะกับพี่ป๊อปเย้ สวัสดีครับพี่ป๊อปครับสวัสดีครับนี่เอาละครับผ่านไปแล้ว2คน อีก2คนครับคนต่อไปครับกับหนุ่มคนนี้เลยนะฮะพี่หนู โอ้โหไงผมเปิดตัวอย่างอลังการเลยทีเดียวแล้วมาถึงอีกหนึ่งสาวสวยนะฮะคนสุดท้ายเลยนะจ๊ะตอนแรกผมจะบอกว่าพี่แต่เขาบอกอย่าเลยนะครับผมเรียกน้องดีกว่า
คุณครับ
กับน้องนัชครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทั้ง4คนครับแหม
เอ๊ะเมื่อกี้เราบอกกันว่ามี5คน
เอามี5คนไอ้คนหนึ่งใครอะพี่ไอซ์
เดี๋ยวก็คนสุดท้ายนะครับคุณทอมครับ
เย้ สวัสดีครับสวัสดีครับก็ถือว่ารับเกียรติมากๆเลยทีเดียวนะฮะกับในปีนี้ที่จะมาได้วิ่งกับพวกพี่ๆกันนะครับวันนี้เราได้ไปซ้อมกันนะครับก็สนุกสนานมากเลยเดี๋ยวถามก่อนดีกว่าในส่วนของนัทจังเมื่อกี้เราทิ้งท้ายไว้ใช่ไหมพี่ไอซ์ ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับนัทจัง
ปีนี้อายุ17ค่ะ ค่ะ
17อุ้ยห่างกับผมปีเดียวเองอะพี่ไอซ์ ผม 18โอ้โหเด็กกว่าด้วยเหรอพี่หน้าผมไป30ฝ่าแล้วนะฮะ
ทอม16
นัทจังเริ่มการแข่งขันรถหรือว่าเริ่มขับรถตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับนัทจัง
ถ้าเริ่มขับรถยนต์นะคะ ตั้งแต่อายุ7ขวบค่ะ
7 ขวบตอนนั้นใครเป็นคนสอนครับ
คุณพ่อค่ะ
คุณพ่อน้องนัทจังชื่ออะไรครับ
ณัฐวุฒิค่ะ
เรียกว่าเกิดมาก็อยู่กับสนามแข่งขันเลยอยู่กับรถแข่งมาตั้งแต่เกิดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ชอบอะไรของการแข่งขันรถยนต์บ้างคะนัทจัง
ความท้าทายค่ะ แล้วก็สนุกค่ะ
สนุกด้วย
ใช่อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนั้นหนูเพิ่งอายุ17เองนะแล้วต้องบอกว่านัทจังเป็นสาวน้อยที่ขับรถได้เร็วมากแล้วก็ดีมากๆครับอะไรที่ทำให้นัทจังอยากฝึกฝนกับการแข่งขันรถยนต์เพราะอะไรฮะ
ก็คุณพ่อค่ะแข่งตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เห็นกับคุณพ่อแข่งคุ้นเคยอะค่ะแล้วก็เฮ้ยอยากลองขับพอคุณพ่อตามคุณพ่อไปเรียนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกชอบชอบมากค่ะก็เลยแบบว่าสนใจแล้วก็อยากที่จะแข่งก็เลยแบบคุณพ่อก็สอนให้แล้วก็ได้อาไอนะคะแล้วก็ให้สปอนเซอร์
ฮะ ครับ อาไอนะครับพี่ไอครับ
ผมกลับบ้านก่อนเลยครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่โอ้หันไปอาไออ่ะ แหมเอ้า
ออกสื่อด้วย
ไอ
ก็เรียกได้ว่าก็เลยได้เข้ามาในวงการมอเตอร์สปอร์ต
ใช่ค่ะ
เริ่มตั้งแต่อายุยังน้อยถือว่าเป็นการ พัฒนาที่เร็วมากๆเลยทีเดียวนะครับในส่วนของพี่ไอซ์เองเป็นไงบ้างพี่หลังจากที่เห็นสาวน้อยคนนี้กับฝีมือของเธอรู้สึกยังไงบ้างพี่ไอซ์
ใช่ครับ ก็ครั้งแรกที่เห็นนะครับเอ๊ะเด็กเด็กเด็กจะขับได้เหรอ
ครับ
พอเห็นน้องเขาขับดีกว่าผมอีก
โอ้แต่ขับดีจริงๆเพราะอะไรคุณพ่อสอนอะไรบ้างดีกว่า
ใช่
คุณพ่อส่วนมากก็จะ train เหมือนกับนักเรียนที่มาเรียนกับคุณพ่อทั่วไปนะคะแต่ว่านะจังจะพยายามฝึกฝนแล้วก็ดูจากวิดีโอที่คุณพ่อเคยขับหรือว่าศึกษาเองด้วยดูจากพี่ๆคนอื่นที่แข่งด้วยก็เหมือนหาประสบการณ์เองด้วยอะค่ะ
ก็เรียกว่าเอาความรู้จากนอกจากคุณพ่อของเราแล้วก็ยังคนอื่นด้วย
ใช่
นะครับนำมาผสมผสานกันนะจังไม่ได้แค่แข่งรถอย่างเดียวเห็นบอกว่ามีอย่างอื่นด้วย
ค่ะ
คือจริงต้องบอกนิดนึงว่าตอนแรกเนี่ยนะจังเนี่ยนะฮะตอนที่เราไปซ้อมกันเมื่อช่วงเช้าเนี่ย คือเธอมาแบบว่าปกติอะฮะแต่ว่าตอนนี้แต่งหน้าเรียบร้อยทำผมน่ารักเลยดูเปลี่ยนไป
เด็กน้อย
คือจริงแล้วพี่ไอซ์บอกว่านอกจากการแข่งรถแล้วเธอก็มีกิจกรรมอย่างอื่นด้วยมีอะไรบ้างครับนะจัง
ก็อยู่โรงเรียนนะคะก็จะเป็นเด็กกิจกรรมส่วนมากค่ะก็จะเต้นลีดอะไรเงี้ยค่ะเป็นเชียร์
โชว์ได้ไหมครับนะจังครับ <laughs> อยากเห็นไหมครับพี่ๆครับเอาตบมือให้หน่อย
ว้าย
นะจังครับ
จะดีเหรอ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เต้นอะไรอะคะ
เต้นลีดไงปกติเต้นยังไงแบบท่อนหนึ่งได้ไหม
เพลงอะไรเพลงอะไรดีกว่า
ที่
เอออุ้ย
นิดนึงได้ไหมนิดนึงนิดนึง
เพลงมาร์ชโรงเรียนอะไรเงี้ย
อ่ะได้ขอท่อนหนึ่ง
ละมาดโรงเรียนเราจะร้องกันได้ไหมล่ะ
ต้องนะจังต้องร้องแล้วเต้นเองแล้วล่ะ นะจังต้องร้องแล้วเต้นนี่คืออีกหนึ่งบทบาทของเธอนะครับเอาเลยครับนะจังครับ พร้อมนะ1 2เป็นโชว์ที่เยี่ยมมากเลย
ยัง
ขอบคุณมากครับพี่ป๊อปครับแหมที่ช่วยแก้กัน <laughs> ผมก็อ่ะพร้อมนะนะจังอ่ะอีกหนึ่งบทบาทของสาวน้อยคนนี้ครับน้องนะจังพร้อม1 2 3
ลายวินิตบางเขนเป็นสง่า
โอ้ อ้าวอ้าวอ้าว
ลูกสาวทัวเราภูมิใจ
อ้าวอ้าว
ศิลปะล้ำหน้าวิทยา พอละ
โอ้โห นี่ไงมากความสามารถจริงๆเลยอะนะครับเป็นสาวน้อยที่เก่งมากๆเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแข่งรถยนต์แล้วก็กิจกรรมในโรงเรียนและตอนนี้ก็เรียนอยู่ด้วย
ใช่ค่ะเรียนอยู่
ช่วงนี้ก็ปิดเทอม
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะคนต่อมาดีกว่าหนุ่มหน้ามนคนนี้ของเราครับพี่ป๊อปนะครับวันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าใครส่ง SMS มาถูกใจพี่ป๊อปบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาเลย
ครับ
ครับด้วยเหรอ ครับด้วยไม่ปฏิเสธด้วยใช่ไหมพี่ป๊อป
ปฏิเสธคนไม่เป็น
ปฏิเสธครับ ปฏิเสธผู้ชาย
ปฏิเสธ เอาปฏิเสธใช่ อ่ะถามพี่ป๊อปนิดนึงเริ่มต้นการแข่งขันมาจากไหนยังไงบ้างครับพี่ป๊อป
จริงๆผมก็คล้ายๆกับพี่ไอซ์นะคือชอบรถมาตั้งนานแล้วเลย
ฮะ
ก็เมื่อก่อนพอทำเมื่อก่อนใช้ซูปราก็
ครับ
ทำไป drag ไปเรื่อย
อือ
ก็แต่ก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากทีนี้พอ
ฮะ
มาเจอคนในวงการเขาก็ชวนเอ้ยมาลอง ขับโตโยต้าดูไหมตัวนน
ครับ
one make ก็น่าสนใจนะก็เลยเริ่มจากไปเรียนกับโตโยต้า Racing School ก่อน
ครับผม
ปุ๊บก็ได้รู้จักกับพี่ณัฐวุฒิ
ฮะ
ก็เข้าไป train กับแกมา ตลอดแล้วก็เริ่มเข้ามา ปี 2010
2010
ใช่ครับ
อย่างของพี่ป๊อปกับพี่ไอซ์นี่มาพร้อมๆกันไหมฮะเริ่มมาพร้อมๆกันหรือเปล่าหรือว่าพี่ป๊อปน่าจะมาก่อน
ผมเริ่มก่ อนปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ก็ปีแรกก็สนามแรกเลยเสียปังเป็นVios
ครับ
Yaris Experience Race
ครับผม
ก็ได้ที่4
ได้สิ
ได้โพเดียมมา
นี่
ก็โอเคฮะก็ถือว่า ดีใจ
ดีใจเนาะมาถึงปีนี้ครับพี่ป๊อปมีคาดหวังยังไงบ้างสำหรับการแข่งขันในปีนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้
ก็เหมือนพี่ไอ้ฮะคาดหวังไม่เยอะแชมป์
คาดแชมป์เท่านั้นเอง
ใช่ครับ
แชมป์เท่านั้นเอง
<laughs> แชมป์เท่านั้นฮะ
ถาม พี่ไอซ์ดีกว่าผู้จัดการทีมของเราเป็นยังไงบ้างสำหรับพี่ป๊อปของเราคนนี้แน่นอนฝีไม้ลายมือผมว่าคนนี้ไม่ธรรมดาเลย
ก็ คนนี้ไม่ธรรมดาครับ
ฮะ
ปีนี้ double แชมป์นะครับ
double แชมป์ครับ
คาดหวังไม่เยอะครับแชมป์
เมื่อปีที่แล้วพี่ป๊อปก็วิ่งกับพี่ไอซ์ด้วยใช่ไหมฮะ
วิ่งครับ
ใช่ครับแต่
วิ่งด้วย
พี่ป๊อปอยู่ข้างหน้าไกลๆผมเห็นหางไม่ใช่เห็น
ผมเริ่ม
<laughs>
ท้ายรถ
ก็วิ่งด้วยกัน
ใช่แต่ผมเริ่มทีมกับ
ไม่ใช่
AC เนี่ยสนามที่2เพราะสนามแรกผมพอดีผมติดภารกิจ
อ่าฮะ ครับผม
ก็เริ่มสนาม2ที่เซปังรถก็ยังไม่พร้อมอะไรก็ยังไม่พร้อมก็ ขลุกขลักบ้าง
ฮะ
มาสนามที่3ที่4 5 6ก็โอเค
ก็โอเค
ฮะ
นะครับก็เรียกว่าปีที่แล้วก็ได้ร่วมทีมกันมาแล้วมาถึงปีนี้ก็มาร่วมทีมกันอีก
ใช่ ครับ
ปีนี้มีอะไรที่พัฒนาไปจากปีที่แล้วบ้างไหมครับพี่
ก็หลักๆเลยคือฝึกซ้อมเยอะขึ้น
อือฮึ
แล้วก็เรียนรู้อะไรมากขึ้นจาก คุณพ่อนัทจังเนี่ยอาจารย์พี่ณัฐวุฒินี่แหละ
ครับผม
ก็ได้อะไรจากแกเยอะ
อือฮึ
ฮะ
นะครับก็นำความรู้ที่ได้มาใช้กับการแข่งขันจริง
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ปีนี้อย่างเดียว double แชมป์
ใช่ครับก็
<laughs>
ชายทั้งหญิงเป็น double แชมป์
นี่ โอ้โห เอาละคนต่อไปครับฝั่งนู้นครับพี่หนูนะครับสวัสดีครับพี่หนูคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ พี่หนูก่อนอื่นถามพี่หนูก่อนเลยในการแข่งขันนี้พี่หนูเริ่มต้นมาจากไหนยังไงบ้างครับพี่หนู
ก็ผมเองเริ่มต้นจากโกคาร์ท
ครับผม
นะครับเป็นเครื่องยนต์4จังหวะครับหัดเล่นที่แรกเลยที่ RCA ครับ
ที่ RCA
โกคาร์ท outdoor เอ้ย indoor
อ๋อสนาม
ในโล่ง
RCA ใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็
ก็กินเหล้าเสร็จ
คือตอนนั้นไปเที่ยวอยู่
ถูกต้องเอาไม่ใช่
ใช่ออกจากรูท
นะฮะพี่หนูก็กำลังตึงตึงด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 ึงเอ้ยเพื่อนโกคาร์ทกัน
ประมาณนั้นเลยครับประมาณนั้นเลยครับประมาณนั้นเลยครับก็มีเก็บคะแนนชิงแชมป์ประจำปีก็ได้แชมป์ประจำปี
<laughs> จริงเหรอพี่
ข้างใน RCA
โอ้โหไม่ธรรมดา
ครับ แล้วก็ออกมาแข่งเป็น outdoor เป็นถนน track เปิดอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
มาเรื่อยๆก็ มีโอกาสได้ส่งตัวเองเข้าแข่งในการ Honda Racing Fest รุ่นขับเลสเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีก็ได้แชมป์ประจำปีมา
ครับผม โอ้โหเรียกว่าฝีมือไม่ธรรมดาเลย ปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกไหมครับกับการมาร่วมงานกับ AC autogaz
ถือว่าเป็นปีแรกครับเพราะก่อนหน้านี้ลองพี่ไอ้ลองพิสูจน์ฝีมือแล้วจากงานบางแสน Endurance
ฮะ
6 ชั่วโมงอะครับ
ก็คือวิ่งกับพี่ไอซ์
พี่ไอ้ ครับผม
นะครับเป็นไงบ้างตอนนั้น
ใช่ครับ ก็ทำเต็มที่ครับโชว์ให้พี่เขาเห็นว่าเราต้องการกลับมาแข่งอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผมหยุดไปประมาณปีกว่า กับรถยนต์นะครับแต่ว่าแข่งโกคาร์ทอยู่ตลอด ครับ
ช่วงนั้นที่หยุดไปก็ไปลุยโกคาร์ซะมากกว่าแต่ว่าปีนี้ก็กลับมาเต็มๆเลย
ครับรถยนต์เป็นหลักเลยครับ
นี่นะครับรับรองได้เห็นฝีมือฝีไม้ลายมือของพี่หนูอย่างแน่นอนนะฮะกับการแข่งขัน Toyota Motorsport ในปีนี้ด้วย
ครับ
นะครับผมต่อมาครับ สาวคนสุดท้ายท้ายสุดของเรากับ พี่น้องนุชผมเอารวมกันเลยสรุปผมเอารวมกันเลย
เอารวมเลยนะ
เด็กสุดแล้วคนนี้
เด็กสุดแล้วคนนี้นะฮะ
หน้านะหน้าเด็ก
เมื่อกี้กัจจังเท่าไหร่นะจ๊ะกัจจังอยู่แล้วนะจังเอ๊ะผมติดอะไรกับชื่อนี้หรือเปล่า
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีอะไรครับนะจัง นะจังอายุเท่าไหร่นะจ๊ะ
17 ค่ะ
17พี่นุชครับไอ้น้องนุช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 
15 <laughs> ดูหน้า
อายุเป็นเพียงตัวเลข
<laughs> นี่คืออีกหนึ่งสาวสวยของเรา
ใช่ครับ
ที่จะวิ่งในส่วนของโตโยต้ามอเตอร์สปอร์ตรุ่นเดียวกับน้องนาจังเลย
ค่ะ
ใช่
รุ่นเดียวกัน
เห็นสวยๆอย่างเงี้ยไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาครับ
เพราะเมื่อกี้ผมขับตามมาเนี่ยถ้าไม่ใช่
ฮะ
E63 ผมว่าผมตามไม่ทัน
อ๋อ
ก็เห็นพี่ไอ้ขับเร็วไงหนูก็เลยตามด้วย
ขับเร็วมากเมื่อกี้ตอนที่เราออกจากสนามพีระมานี่เขาขับคู่กันมาส่วนผมกับพี่ <laughs>
อยู่ข้างหลังเลย
โอ้ยยังไม่พูดเราไม่พูดดีกว่าเราไม่พูดเราไม่พูดผมกับพี่หนูเนี่ยหลงอยู่ ไปหลงกันไปไหนพี่เราอะ
หลงอ้อมโลกแวะหน่อย
แวะ แวะหรือเปล่า
วิ่งวนไปวนมา
ผมก็ขับไปเรื่อยๆผมว่า ไปไหนก็ไม่รู้บอกว่าพี่หนูผิดทางแล้วให้กลับมานี่นะฮะก็เลยได้กลับมานี่ทันนะฮะจริงๆตอนแรกเกือบไม่ทันเลยด้วยซ้ำนะเนี่ยอ่ะถามนิดนึงว่าจุดเริ่มต้นของการแข่งขันเริ่ม